เวลามีปัญหาจะชอบหงุดหงิดใส่คนที่เรารัก แล้วก็มารู้สึกผิดทีหลัง พยายามแก้แล้วแต่ไม่หายสักทีทำยังไงดี บางเคสเป็นคนที่ยอมคนมาตลอด แต่คุณจะเอามาลงกับคนที่คุณรักคนในครอบครัว เพราะว่าคุณพยายามให้คนอื่นยอมรับคุณ แต่พอคุณรู้แล้วว่าคนนี้เขารักคุณ คุณจะพิสูจน์ความรักที่คุณไม่เคยได้ในวัยเด็ก จากใครบางคนนะ แล้วคุณจะเอามาพิสูจน์กับคนนี้ทำไมอ่ะกับคนอื่นเรายอมทุกคนเลยทำไมเราถึงไม่ยอมคนที่เรารัก เรา please ทุกคนเลยแต่ทำไมเราไม่ให้สิ่งดีๆกับคนที่เรารัก ถูกป่ะเราวาง position หรือวางวิถีการกระทำของเราผิดไปหมดเลย ดีกับคนที่เขาเกลียดเราเลวกับคนที่เขารักเรานั้นนี่คือการใช้ชีวิตที่ย้อนแย้งกับสัจจะความจริงนะคะ อันนี้อยากให้มาเรียนในคลาส subscription มากเลย มันคือ flow ด้านความสัมพันธ์ flow ตัวนี้มันเกิดจากอะไรหลายเคสมากนะคะ ในคลาสที่ครูสอนครูจะมีวิธีทำให้คุณเห็น pattern ของตัวเอง กูยอมคนมาทั้งโลกแล้ว มึงต้องยอมกูบ้าง คุณอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นนะ แต่จิตใต้สำนึกคุณอาจจะคิดอยู่ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราต้องเห็นก่อนว่า เฮ้ย เรามี pattern อะไรในวัยเด็กของเราหรือเปล่า ที่ขวางความสุขในความสัมพันธ์